ตอนนี้เราก็เป็นมอเตอร์ชุดตัว top ใหญ่ก็มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ที่สุดเป็นรุ่น สามสิบหก โวลต์นะครับ ใช้ตัวนี้แกนสิบมิลนะครับ ตัวนี้รอบอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าในระบบ สามสิบหก โวลต์นะ ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ใส่สวิตช์มีไฟด้วยนะ ปิดเปิดนะครับ แล้วก็บอร์ด นี้เรากำลังทำการใส่กล่องกันน้ำนะครับ นี่นะครับ ใส่กล่องอลูมิเนียมเพื่อการระบายความร้อนและก็กันน้ำนะครับ ตัวนี้ ก็ เดี๋ยวจะทำการ modify ให้แบบ สวยนะครับ นี่มอเตอร์ใหญ่เรามาแล้ว ใหญ่หนักมากนะครับ แม่เหล็กยาวนี่เลย แม่เหล็กตลอดตัวใหญ่ นะครับ แกนสิบมิลตัวนี้ ทนแรงดันได้ระบบ สามสิบหก โวลต์นะครับ แล้วก็ได้รอบที่ประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย ซึ่ง จี๊ดมากนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดตามเดี๋ยวเราดูว่า เสร็จแล้วเราจะทดลองให้ดูใน step มอเตอร์ตัว top ของรุ่นแล้วก็บอร์ด อันนี้เป็นบอร์ดตัวรองนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์แล้วก็โม C เรียบร้อยนะ โมเรียบร้อยนะ ใส่ C เพิ่มความ แรงให้กับบอร์ดนะครับ เนี่ยตัว speed มอเตอร์ แล้วก็ทำกล่องกันน้ำ ด้วยกล่องอลูมิเนียมนี่ใส่ speed อย่างดี ระบายความร้อนด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวคอยชมว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับ